มาดูประกายดาวสวนของบุญประจวบนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย280 บาทนะคะ เฮ้ยมัน5 นาทีด่าง <laughs> มันด่างนะคะมัน5
มันด่าง
นาทีแน่เลยก้านแดงๆเนี่ยสวยมากเลยนะคะ
ผมไม่ค่อยรู้ว่ามันจริงๆเลยแต่ว่า
น้องจ๋าเท่าไหร่นะ
40 บาท
ฮะ มัน5 นาทีด่างนะคะ40 บาทสวยมากเลยนะคะพี่เห็นนานแล้วไม่ใช่เหรอต้นเนี้ย จริงๆนะน่าจะเจอเจ้าของได้แล้วนะเนี่ยสวยมาก
มันมีผมทำไว้หลายต้นเลย
อ๋อ มีเขามีหลายต้นนะคะ
ใช่ครับ
40 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีเนี่ยภูระเบิดด่าง230 บาท ด่างสวยมากเลยนะคะ นี่230 บาทแล้วก็อันนี้ภูอะไรนะภูเขียวเหรอ
ใช่ครับภูกินหมากด่าง
ภูกินหมากด่างนะคะ จะขายเท่าไหร่
80 บาทครับ
80 บาทนะคะ วันนี้จะมา ชนร้านน้องจ๋าเร็วๆ อันโบ390ไม้วางข้อ
ระหว่างข้อมันจะข้อเขาจะใหญ่มันจะมาจากต้นนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
คือข้อใช่ครับข้อเขาจะใหญ่มาก
มาจากต้นนี้ใช่ไหม ค่ะส่วนนั้นก็สวยมากอันโบต้นนี้นะคะบอกเลยนะ900 บาทใช่ไหมจ๋า
ครับอันนี้950รวมส่ง
950ฮะพร้อมส่งด้วย
ใช่ครับ950 รวมส่ง
พร้อมส่งนะคะขาวจั๊วๆแบบนี้เลย
ลาย
สวยมากอันนี้วางข้อต้นนี้ล่ะ
อันนี้เท่ากัน390 ครับ
แยกออกจากต้นนั้นไหม390 บาทนะคะ
ใช่ครับมาเนี่ยมาจากต้นนี้
กวักมรกตด่างอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
ครับตัวนี้ก็950รวมส่งครับ
950นะคะรวมส่งอันนี้โบราณนะ
ครับตัวนี้1,200รวมส่งครับ มันก็ด่างอันนี้ด่าง3ก้านนะครับ
1,200 ค่ะ
3ก้านใหญ่เนี่ย
มีด่าง3ก้านเลยนะคะด่างสวยๆนะเหมือนใบเขายังอ่อนอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับอันนี้ยัง
ค่ะสีก็เลยยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับอันนี้แบบว่าเพิ่งยังสียังไม่แห้งดี
ค่ะแล้วก็มายอดทอง
ครับยอดทอง150
นะคะ 150 บาทนะคะ กวักดำต้นนี้ล่ะ
200 บาทครับ
200 บาทโอ้ราคาดีมากเลยนะคะ200 บาท
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่คือ
เหรอ
กำลังเริ่มจะดำครับเพราะว่าเอากลับไปอยู่ในร่ม
มันเป็นยอดอ่อนอยู่เนาะมันก็เลยแบบ ยังไม่ดำมากเท่าไหร่นี่ที่เด็ดๆนี่คืออันนี้กุ้งเขียวหรือกุ้งด่างเนี่ย
กุ้งด่างน้อยครับ
อ๋อ <laughs> ด่างแต่แรก
ต้องตั้งใจดูครับต้องตั้งใจดู
นี่ค่ะ ด่าง <laughs> ต้องตั้งใจนะคะไม่งั้นมันจะหายไปนะคะ
ตั้งใจดูครับ
ด่างแบบนี้นะคะ
อันนี้220ครับ
นี่ 220นะคะไปตัดยอดเดี๋ยวเผื่อมันด่างโผล่มาจริงๆเนาะ
ครับ ใช่ครับคือมีชะด่างก็ไปตัดไล่เอาหรือว่าเลี้ยงไปให้เป็นฟอร์มนี้ก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาด่างแล้วเราค่อยมาเป็นด่าง
ค่ะ ใช่ พอมีเชื้อด่างให้เห็นอยู่แล้วถ้าด่างแบบนี้ล่ะ
เนี่ยตัวนี้500ครับ
500 นะคะ
นี้ 500
นี่นะด่างแบบนี้500นะคะ
อันนี้390ครับ
ฮะทำไมถูกกว่า
มันตัวนี้มันจะ
ไม้ตอเหรอ
ไม่ใช่เป็นไม่เป็นไม้ยอดเหมือนกันแต่ว่ามันก็หลุดมันจะมาจากจริงๆมันจะมาจากแม่เดียวกันที่ว่าเราวางไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็ตัดยอดอีกที
วางข้อ ค่ะ อันนี้ 300 300ถ้วนเหรอ
390ครับ
390 อันนี้ 500 500นะคะ
ตัวนี้500ครับ
แล้วก็มาเสน่ห์จันทร์
ครับนี่ยังขาว250ครับ
จันขาว 250นะคะ นี่ แล้วก็นี่นะคะจอร์จบูโน่กระถางใหญ่เบ้อเร่อเลย
ขอบคุณนี้450ครับ
นี่450 ค่าส่งตกเท่าไหร่น้องจ๋า
แล้วก็ ค่าส่ง120ถ้าอย่างนี้100 บาทครับ 100
100 บาทนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าคุ้ม
คือ ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็มีครับต้นใหญ่กว่านี้ก็550
ค่ะ
650คือจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยแล้วก็จะเล็กกว่านี้ก็มี
ค่ะ คุ้มคุ้ม ค่ะคุ้มคุ้ม ก้านส้ม250มานี่เลยเนาะ
อันนี้ก้านส้ม250ครับแล้วก็ก้านส้ม150ตัวนี้
อันนี้150 นะคะ
ครับแล้วก็ต้นนู้น80ครับ
ตอนนี้80นะคะ
ใช่ครับ
ใครอยากสะสม ลิ้นมังกร
ครับตัวนี้ลิ้นมังกรเจดีทอง
เจดีทองเท่าไหร่คะ
ครับ 120 บาท
120 บาท ช้างขาวไหมเนี่ย
ช้างขาวครับ
ช้างขาวเท่าไหร่คะ
600เอ้ย5 680 บาทครับสองต้นนี้ใช่ครับเท่ากัน
เท่ากันนะคะ
ไซส์ใหญ่
นี่นะ ช้างขาวนี่นะคะ
ลายเขาดีนะ
ก็สวยอยู่นะโตไวนะถ้าแบบเนี้ย
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
680นะคะ
นี่ลายดีเลย
ไซส์ใหญ่เดี๋ยวนี้ต้องจ่ายให้ดูลายแล้วก็
แต่ถ้าอย่างนี้480
นี่480นะคะช้างขาวเนาะ
ครับ แล้วก็อันนี้380ครับเอ้ย 350
รับ 350นะคะรับรองนะไม่ไปตายกลางทางแน่นอนนะคะ
อันนี้เป็นไม้นอก
ค่ะไม้หน่อ
ไม้แม่
รากเดินดีน่าจะทะลุกระถางแล้วมั้งจ๋า
ครับอันนี้พวกนี้ รากทะลุทั้งหมดครับมันจะมาขึ้นอยู่ตอนแยกเนี่ย2
อันนี้
ใบเลยครับขึ้น2 ใบแล้ว
นี่นะคะ นะคะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะดีกว่าไปแยกใหม่ๆอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยไปเป็นลมกลางทาง
ไปอย่างนั้นนะ
อันตราย
อันตรายครับแล้วอากาศร้อนอย่างนี้ด้วย
ค่ะนี่นะคะไม้ไข่นะ
ไม้ไข่อันนี้100ครับ
100
อันนี้150
อันนี้150 บาทนะคะ
ครับช้างขาว
นี่
แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะ50
ช้างขาวช้างขาว
บาท
ออดิบนะคะออดิบด่างหินอ่อนวากิว
ตัว ครับตัวนี้วากิวครับ
50เหมือนกันเหรอ
50เหมือนกันครับแล้วก็เหลืองอันดามันก็ 50
50 เหมือนกันนะคะ นี่นะเหลืองอนามันก็ 50
ครับมีหลายต้นให้เลือกเลยครับ
ถุงเงินถุงทองเท่าไหร่50
50เหมือนกันครับ
50นี่มาให้น้องจ๋านี่นะคะติดต่อมาน้องจ๋าบอกเบอร์เลย
ครับเบอร์095นะครับ
095
ครับ984ครับ
984
4998ครับ
4998สวนบุญประจวบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ